สีนะครับจะเป็นสีพิเศษสั่งทำมาจากธรรมชาติ ชื่อสีคือฟ้าอมสนิมนะครับล้อชุบสนิมราคาตั้งขายนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับคุณมีเงินอย่างเดียวคุณซื้อไม่ได้นะครับคุณต้องบ้าด้วยนะครับคุณถึงจะซื้อได้นะครับผม สวัสดีครับพบกับแจ้คนมันว่างนะครับวันนี้เราจะพามาดูรถราคาแพงสุดๆนะครับรถที่หายากที่สุดในโลกนะครับวันนี้เดี๋ยวเชิญเลยครับ คือรถที่หายากที่สุดในโลกนะครับมีคันเดียวในโลกนะครับผมรถคันนี้เป็นรถเรียกว่าคลาสสิกสุดๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่ออกแบบมาโดยเฉพาะผมเลย สีนะครับจะเป็นสีพิเศษนะครับสุดๆนะครับสั่งทำมาจากธรรมชาตินะครับผมชื่อสีคือฟ้าอมสนิมนะครับใช้เวลาในการทำสีเนี่ยห้าถึงสิบปีเลยนะครับถึงจะได้สีนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวล้อนะครับผมที่เป็นล้อชุบสนิมนะครับออกแบบมาเป็นซี่ตรงนะครับผมจะมีงอบ้างหักบ้างไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ถัดมาครับเป็นตะกร้าใส่ของนะครับตัวนี้สำหรับใส่ไฟเลี้ยวนะครับกับแว่นตานี่นะครับ เอาออกไม่ได้ ครับถัดมานะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับเพราะว่าตัวนี้มีระบบ น็อต <laughs> ไม่ขันนะครับตัวนี้ถ้าขับเร็วไม่ได้นะครับต้องขับช้าๆนะครับเพราะว่าระบบนี้เป็นระบบ ช่วยให้เราปลอดภัยมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะขับเร็ว <laughs> เราจะขับเร็วไม่ได้นะครับผม ถัดมานะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับเป็นไฟท้ายทรงรูปคางหมูนะครับผม สีสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ข้างหลังนะครับ มาพร้อมกับชุดนี้นะครับผม ก็คือเป็นชุดพิเศษนะครับเวลาที่จะเลี้ยวต้องเอาไปสุบใส่นะครับ ครับผมถัดมาอีก จุดเด่นนะครับก็คือถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นฝาถังสุดพิเศษนะครับ เป็นฝาถัง เคลือบสนิมนะครับ กันน้ำมันไหลออกนะครับ แล้วก็ลูกยางตรงนี้สั่งทำพิเศษนะครับ มาจากยางในรถสิบล้อนะครับผม เติมน้ำมันนี่ไม่มีไหลออกหรือระเหยออกนะครับ แล้วก็เบาะของเขานะครับ สังเกตได้ว่าเป็นเบาะพิเศษมากๆนะครับ ยังมีรูระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราขับรถทางไกลนะครับ ตัวนี้เหงื่อเราจะไม่ออกนะครับ ว่ามันมีรูระบายความร้อนนะครับ ออกสองฝั่งนะครับรูนี้ด้วยนะครับนี่ สองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่พิเศษสุดๆนะครับ ก็คือกุญแจนะครับ ตัวนี้กุญแจดอกนี้นะครับ ต้องผูกไว้กับตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขับไปนานๆมันจะหลุดออกนะครับผม สายนี้นะครับเป็นสายสังเกตนะครับ เป็นลายประเทศไทยนะครับ เฉพาะสายเส้นนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม แพงสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้กุญแจ เราจะต้อง เอามาผูกกับน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หย่อนลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณขี่ไปนานๆกุญแจมันจะหลุดออกนะครับ คุณต้อง เอาเชือกผูกไว้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบครั้งเดียวติดนะครับ นี่คือจุดเด่นของเขา แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุบสนิมมาเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสีจากธรรมชาติที่ผมบอกนะครับอ่ะ วันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแจ้งราคาก่อนนะครับ ก่อนจะจบรีวิวนะครับ ราคาตั้งขายนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ คุณมีเงินอย่างเดียวคุณซื้อไม่ได้นะครับ คุณต้องบ้าด้วยนะครับ คุณถึงจะซื้อได้นะครับผม วันนี้ขอฝากติดตามเพจของผมหน่อยนะครับ แจ้คนมันว่าง สวัสดีครับ